Sweet News นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเผยผลผลิตอ้อยเข้าหีบประจำฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงงานน้ำตาล ห้าสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง วัน มีปริมาณอ้อยเข้าหีบทั่วประเทศที่ เก้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านตัน โดยปีนี้มีปริมาณผลผลิตอ้อยรวมเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่ง ล้านตัน แยกเป็นอ้อยสด หกสิบหกจุดเก้าห้า ล้านตัน และอ้อยไฟไหม้ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง ล้านตัน โดยนายเอกพัฒน์วังสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกล่าวเพิ่มเติม ปริมาณอ้อยไฟไหม้ยังไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ คืออ้อยไฟไหม้เข้าหีบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดนโยบายชัดเจนที่จะไม่ส่งเสริมอ้อยไฟไหม้ คาดว่าฤดูการผลิตปีหน้าปริมาณอ้อยสดจะมีทิศทางเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลทำให้ผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยสูงขึ้นตามไปด้วย Sweet News สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรม